ตอนนี้ผมเล่นแบบป๊อปป้า2อ่ะ นี่เห็นไหมผมเพิ่งผ่านไอ เมื่อกี้มาได้ ผมใช้ไออาหารเช้าไปจนป๊อปป้าความหิวเป็น500ซึ่งอาหารเช้าผมได้ซื้ออันนี้มา ส่วนวิธีซื้อก็ต้อง ซื้อทองก่อน เนี่ย ทองประมาณเนี้ย แต่ก็ต้องซื้อที่เก็บทองก่อนด้วย เดี๋ยวผมจะได้อันสุดท้ายละ แล้วเดี๋ยวผมจะถามอะไรหน่อย เอามาล่ะ ได้ครบละ คือมันจะสิ้นสุดแค่ประมาณนี้เลย ทีนี้ผมจะซื้อละ ซื้อ แล้วก็ซื้อ ไหนมันคืออะไร แค่นี้อ่ะ นี่ผมที่ผมจะถามก็คือมันเป็นสิ่งสุดท้ายของเกมนี้แล้ว คุณเห็นอันนี้ไหมบล็อกเสียนี้ไหม เห็นนะ คือหลังจากนั้นให้เราเอามา ไว้ให้ป๊อปป้า เฮ้ย ผมลืม save เกมไม่เป็นไรหรอกมั้ง คงไม่เป็นไรหรอก เอามา เดี๋ยวนะเรามัน warp ไปก่อน โอเคก็ผมจะเดินไปตรงนั้น รอสักครู่หนึ่ง คือผมได้จะเหลือแค่ไอ้ปราบมังกรนั่นเองอ่ะ คุณจะให้ คือผมจะถามว่าจะให้ไปเริ่มเกมใหม่เลย หรือว่าจะให้ไปทำ quest ปราบมังกร ถ้า rebirth เลยกดไลค์เยอะๆ และถ้าจะให้ฆ่ามังกรแล้วก็ไม่ rebirth ให้กด ติดตาม แต่ถ้าให้ ฆ่ามังกรเสร็จแล้วก็ rebirth ให้กด คอมเมนต์ นะ โอเคปะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีถามอยู่ตรงนี้ นี่เนี่ย คือผมจะถาม ว่ายังไงดี ถ้า rebirth กดไลค์ ถ้าไม่ rebirth ก็กดติดตาม โอเคนะ คลิปก็มีประมาณเท่านี้แหละ